ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีติดตั้งโปรแกรมสำหรับเครื่องอ่านบัตรประชาชนของเรานะครับ อตอนนี้เรามาลองกันที่ Windows สิบ นะครับ ว่าจะติดตั้งกันแบบไหน เปิดตัวเว็บเบราว์เซอร์ของท่านขึ้นมานะครับ ระบุลิงก์นะครับ ที่แชร์ตัวโปรแกรมเครื่องอ่านอ่านบัตรเอาไว้นะครับ ดังนี้ ตอนนี้เราแชร์ไว้ที่ Dropbox นะครับ กดดาวน์โหลดเลยครับ โปรแกรมไฟล์ก็ขนาด หกสิบแปด เมกนะครับ ดาวน์โหลดลงมาเลยนะครับ ก็จะเริ่มต้นดาวน์โหลด หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ extract ไฟล์นะครับ เพราะว่าไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์ zip อยู่นะครับ การ extract here นะครับ แตกไฟล์ออกมา แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์โปรแกรมอ่านบัตรประชาชน สำหรับตัว Windows สิบ ไม่จำเป็นต้องติดตั้งตัว ดอท เน็ต Framework นะครับ สามารถที่จะดับเบิลคลิกที่การ์ด หนึ่งห้าหกเจ็ด หรือ Setup ครับ อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะครับ เรียกใช้ดูนะครับ กดที่ใช่นะครับ กด next จดตัว path ตรงนี้ไว้นะครับ เลือกที่ everyone ครับ อยู่ในโปรแกรมไฟล์อยู่ในการ์ด หนึ่งห้าหกเจ็ด นะครับ กด next เลย กด next ครับ สำหรับคอมพิวเตอร์บางท่านก็บางทีก็จะสามารถติดตั้งลงไปได้เลยนะครับ จะไม่มี error ใดๆขึ้นมาครับ ทางนี้ขึ้นอยู่กับสิทธิ์ในการตั้งไว้นะครับ ว่ามีสิทธิ์อยู่ในระดับใดบ้างนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ close ได้เลยครับ โปรแกรมก็จะถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดมานะครับ เราต้องทำการตั้งให้โปรแกรมถูกเรียกใช้อัตโนมัติทุกครั้งที่เราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับสำหรับ Windows สิบ กดปุ่ม Windows นะครับ ที่คีย์บอร์ดจะมีปุ่ม Windows อยู่ที่เป็นรูป Windows นะครับ แล้วก็ R นะครับ Windows แล้วก็ปุ่ม R ครับ จะขึ้นครับคำสั่ง run ขึ้นมานะครับ พิมพ์คำว่า shell colon startup แบบนี้นะครับ กดตกลง ครับ ดังนี้ คลิกขวานะครับที่หน้าจอว่างๆตรงนี้นะครับ สร้าง เลือกไปที่ทางลัดนะฮะ บางท่านเป็นภาษาอังกฤษมันก็คือ shortcut นั่นเองนะครับ เรียกดูนะครับ browse ครับ เลือกไปที่ Drive C นะครับ Program Files บางท่านท่านใดเป็น Windows หกสิบสี่ บิตนะครับ มันจะอยู่ในโปรแกรม เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ Card หนึ่งห้าหกเจ็ด หาคำนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ Card Reader ตัวนี้นะครับ กดตกลง กดถัดไปนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้ทุกครั้งที่เราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ โปรแกรมสำหรับเครื่องอ่านบัตรจะรันให้อัตโนมัตินะครับสำหรับ Windows สิบ